การสร้าง Hyperlink เชื่อมโยงเว็บไซต์ การสร้าง Hyperlink คือการฝัง ยู อาร์ แอล ลงไปในอีบุ๊ก เพื่อให้ผู้อ่านสามารถคลิกลิงก์เพื่อเปิดไปยังแหล่งข้อมูลเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ต โดยวิธีการสร้าง Hyperlink สามารถทำได้ดังขั้นตอนต่อไปนี้ ใช้เครื่องมือ Type Tool แดกเมาส์คลุมข้อความที่ต้องการสร้าง Hyperlink คลิกเมนู Windows Interactive Hyperlink เพื่อเปิดพาเนลขึ้นมา คลิกปุ่ม Create New Hyperlink คลิกเลือก ยู อาร์ แอล พร้อมกับระบุ ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์ที่ต้องการ กำหนดรูปแบบของ Hyperlink ที่ต้องการ แล้วคลิกปุ่มโอเค ได้ข้อความแบบ Hyperlink ที่มีรูปแบบตามกำหนด คลิกปุ่ม Go to Destination เพื่อตรวจสอบความถูกต้อง เว็บไซต์ที่ระบุจะถูกเปิดขึ้นมาทันที การปรับปรุง Hyperlink หลังจากที่เราสร้าง Hyperlink เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่พบว่ารูปแบบไม่สวยงาม หรือมีการกรอกที่อยู่ของ ยู อาร์ แอล ผิดพลาด เราก็สามารถแก้ไขได้ ดังขั้นตอนต่อไปนี้ ใช้เครื่องมือ Type Tool แดกเมาส์คลุมข้อความที่สร้างลิงก์ไว้แล้ว คลิกปุ่มเมนู แล้วเลือกคำสั่ง Hyperlink Option ปรับปรุง ยู อาร์ แอล ของ Hyperlink ใหม่ รวมถึงกำหนดรูปแบบใหม่ได้ตามต้องการ แล้วคลิกปุ่มโอเค เราก็จะได้ Hyperlink ที่เราทำการปรับปรุงเรียบร้อยแล้ว การแปลง ยู อาร์ แอล ในเอกสารให้เป็น Hyperlink ในกรณีที่เอกสารของเรามีชื่อลิงก์หรือ ยู อาร์ แอล อยู่แล้ว เราสามารถใช้คำสั่ง new hyperlink from ยู อาร์ แอล และคำสั่ง convert ยู อาร์ แอล hyperlink แปลงชื่อเว็บไซต์เหล่านั้นเป็น Hyperlink ได้ทันที สำหรับความแตกต่างระหว่างสองคำสั่ง จะอยู่ที่คำสั่ง new hyperlink from ยู อาร์ แอล จะต้องใช้เครื่องมือ Type Tool เลือกข้อความที่ต้องการเปลี่ยนแปลง Hyperlink ก่อน แต่คำสั่ง convert ยู อาร์ แอล to hyperlink จะค้นหา ยู อาร์ แอล ในเอกสาร แล้วเปลี่ยนแปลงเป็น Hyperlink โดยอัตโนมัติ มีขั้นตอนการทำดังต่อไปนี้ คลิกปุ่มเมนู แล้วเลือกคำสั่ง convert ยู อาร์ แอล to hyperlink เลือก Character Style สำหรับเปลี่ยนรูปแบบข้อความ Hyperlink คลิกปุ่ม Find เพื่อค้นหา ยู อาร์ แอล ในเอกสาร คลิกปุ่ม Convert All เพื่อเปลี่ยนแปลง ยู อาร์ แอล เป็น Hyperlink ยู อาร์ แอล ทั้งหมดก็จะถูกเปลี่ยนแปลงเป็น Hyperlink โดยมีรูปแบบตาม Character Style ที่เลือก